นิคิวเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนบอกคนของนายให้ดับไฟทีหลังนะเข้าไปช่วยอาบีก่อนเขาต้องติดอยู่ในนั้นแน่เลยฉันขอแหละนะได้โปรด
นี่หยุดเลยพอแค่นี้แหละเลิกยุ่งได้แล้วถ้าเธอพูดถึงพี่เธออีกแม้แต่คำเดียวฉันจะโยนเธอเข้าไปในนั้นด้วย เอาตัวเองให้รอดก่อนค่อยช่วยคนอื่นต้องดับไฟก่อนเราถึงจะรอดกันหมดต้องช่วยกันดับก่อนสิเฮ้ยนี่ไอ้ พวกโง่เอ้ยเร็วๆหน่อยสิ
พร้อมแล้วนะ
พี่
นี่ บอกแล้วไงว่าให้เอาตัวเองให้รอดก่อนที่จะช่วยคนอื่นนะนี่
นี่เงียบไปเลยนะนั่นเห็นไหมนะ
ฮะ เฮ้ย เออ นี่น้ำรู้ลืมเรื่องไฟไปก่อนไปจับพวกมันเร็วเข้าอาบีปราเกียกำลังหนีแล้ว
ทำไมวนไปวนมานะจะหนีก็หนีไปสิ
อย่าปล่อยมันหนีไปได้นะ
เฮ้ย
จับพวกมันเร็ว ไปไปดักหน้ามันเลยเร็วเซ่ หาอะไรขว้างมันเลย
เฮ้ยนี่ เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้
เฮ้ย
นี่พี่
โอ้โห
โอ้โอ้ย
เฮ้ย เจ้านาย เราจับมันไม่ได้นะครับ พวกเรากลัวหมามันดีด
ม้ายังไงก็วิ่งเร็วกว่าคนอยู่แล้วถึงมันจะขี่ม้าวนไปวนมาก่อนไปก็เถอะเราทำเต็มที่แล้วอะตามไม่ทันอะ ก็ม้าไง ถึงได้วิ่งไวกว่าลาโง่ ฉันเห็นแล้วล่ะ แค่จะหาของมาขว้างใส่ก็ยังยกไม่ไหว ถ้าเต็มที่แล้วทำไมถึงกลัวม้าดิ
ถ้าเรากำลังสู้ในยุทธการปฏิบัติเราจะขี่ม้าล้อมมันเลยโอ้ย
หุบปาก หุบปากเลยทุกคน พวกแกทุกคนเนี่ยมันไม่ได้เรื่องเลย งานง่ายๆแค่นี้ยังจับมันไม่ได้อีกเหรอ พวกมันไปจากที่นี่ได้ก็เพราะพวกแก จำเป็นต้องเลี้ยงหมาไว้ที่นี่ด้วยหรือไง นี่พวกแกรู้หรือเปล่า ว่าเดี๋ยวนี้ โลกเรามีสิ่งที่เรียกว่ารถ
รู้ครับ
หุบปากไปเลย นั่นไม่ใช่คำถามฉันประชดแก ฟังให้ดีนะถ้าพวกแกกลับมามือเปล่า ฉันไม่เอาพวกแกไว้แน่
ไปแล้วไป
เดี๋ยวก่อนสิ ฮัลโหล
คุณนิคิว ผมผ่านร้านอาหารข้างทางแล้วมันมีสองเส้นต้องเลี้ยวซ้ายหรือว่าขวา ถึงจะได้เจอคุณ
แกคิดว่าฉันเป็นใคร คิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้หรือไกด์ท้องถิ่นอย่างนั้นเหรอ
ทำไมพูดเหมือนไม่ต้องการผมแล้ว
เงยหน้ามองฟ้าและบอกฉันทีว่าเห็นควันไหม
อ่าใช่เห็นแล้ว
ดี งั้นก็ตรงเข้ามาที่ควันสิจะได้เจอกัน
โอเคจะไปเดี๋ยวนี้ละ ตกลงเอายังไงครับ เออ ให้พวกเราตามมันต่อไหมนาย
ทำไม แล้วจะรีบไปไหน รับงานนอกไว้ใช่ไหม
เปล่าครับ
ถ้างั้น ก็นั่งเงียบๆซะ เพราะว่าคนสั่งการ กำลังจะมาที่นี่แหละ พวกเขาจะดูแลพวกแกอย่างดีเขาจะบอกพวกแกเองว่าต้องทำอะไร ยินดีที่ได้พบลูเชน สั่งพวกนี้ได้เลย
ผมไม่ได้มาเพื่อคุมใคร ผมมาเพื่อฆ่าคน ไหนผู้หญิงที่ผมต้องฆ่า
ผู้หญิงคนนั้นเพิ่งหนีไปกับชายอีกคน พวกมันหนีไปได้เพราะความโง่ของพวกนี้
นิคิว หมายความว่ายังไงฮะ แค่ผู้หญิงสิ นี่ฟังนะคุณ ไม่ว่าคุณเป็นใคร คุณถูกเรียกตัวมาเพื่อฆ่าผู้หญิงคนนั้น ดังนั้นห้ามทำร้ายผู้ชายที่อยู่กับมันเด็ดขาดนะ เข้าใจไหม เพราะนั่นน่ะพี่ฉัน อย่าแม้แต่จะเป็นต้นเหตุให้เขาเกิดรอยแผลแม้แต่นิดเดียว เพราะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับพี่ฉันล่ะก็จำเอาไว้เลยนะว่าฉันน่ะฆ่าพวกแกได้ จำไว้ด้วยว่าฉันบอกทุกคนในที่นี้ชัดเจนเรียบร้อยแล้วและฉันก็ไม่ได้ขู่ด้วยนะ ที่นี่มีแต่พวกโง่ไร้ค่า ไร้ประโยชน์สิ้นดี
ระวังปากหน่อยคุณผู้หญิงผมไม่รู้จักคุณนะ แล้วก็ไม่ได้อยากคุยกับคุณ ผมมาที่นี่เพราะเขาเรียกผมมา ผมจะคุยกับนิคคิว และผมจะฆ่าคนตามที่เขาบอกให้ฆ่า นิเคล เรียกผมมาทำไมในเมื่อคุณเนี่ย มีมือสังหารหญิงอยู่แล้ว ถ้าคุณฆ่าคนได้ เราก็เป็นเพื่อนกันไงเล่า แต่จะฆ่าคนเนี่ยมันต้องมีปืนนะ แค่ทาปากมันทำไม่ได้หรอกนะ อย่าบังอาจ มาขู่คนอย่างผมเลย
เป็นไงล่ะ ดีแต่ขู่คนอื่น โดนขู่เองซะบ้างแล้ว
คุณนิเคล พวกมันหนีไปเมื่อไร
ก็เมื่อกี้นี่เอง เกิดเพลิงไหม้ที่นี่ พวกมันเลยอาศัยช่วงชุลมุนแล้วก็หนีไป
ม้างั้นเหรอ ผมเห็นคนควบม้าผ่านไป
โอ้ แล้วทำไมถึงไม่ขวางล่ะ
<laughs> นี่ ทำไมไม่ขวางงั้นเหรอ แม่ถามได้ฉลาดนะ งั้นผมถามบ้าง เมื่อคืนผมขอให้คุณส่งรูปผู้หญิงที่จะจ้างให้ผมไปฆ่า แล้วทำไมถึงไม่ส่ง ก็ในเมื่อผมไม่เคยเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้น จะรู้ได้ยังไงว่าเป็นคนไหนล่ะ จะรู้ไหมฮะ คุณกับเพื่อนสาวคุณเนี่ยไม่ใช่มืออาชีพเลย ผมเนี่ยนะ มีประสบการณ์มาเป็นสิบปี จะให้มาเสียชื่อ แค่เพราะคุณฆ่าเองได้แต่ไม่กล้าล่ะ นั่นนะมันเป็นความผิดของคุณชัดๆเลย แต่ไม่ต้องห่วง ผมจะไม่ทำให้ผิดหวังหรอก เชื่อมือได้ จะบอกยังไงดีเนี่ย คือผมเอ่อจำวิธีขี่ม้าได้ แต่ว่าหยุดมันไม่ได้อะ ทำไงดีอะ
นี่คุณ ท่าทางมันจะชอบวิ่งนะ
อืม <laughs> รู้ไหมตอนโฆษณาผมออกฉาย มีผู้อำนวยการสร้างติดต่อมา ให้ผมเล่นหนังอะก็เพราะฝีมือขี่ม้านี่แหละนะ <laughs> แต่ว่าตอนนั้นผมไม่ว่างก็เลยไม่ได้เล่นนะนะ
อืม อืม อืม
รู้ไหม
โอ้จริงเหรอ
อืมใช่เขาบอกว่าเวลาผมขี่ม้าเนี่ย <laughs> ดูเหมือนราชาเลย แล้วผมยังเคยสอนคนอื่นขี่ด้วยนะ
ถ้าอย่างนั้น
อืม
สอนฉันขี่ม้าบ้างสิ
เอาจริงเหรอ
ใช่
งั้นเหรอเอามือมา
เออ แบบนี้เหรอ
อืมถูกต้องเลย
เออ แล้วไงอ่ะ
ต่อไปเหรอ <laughs> ต่อไปเออเออก็ก็ดึงดึง
เออค่ะ ดึงเข้าหาตัวเองใช่ไหม
อืมแค่นี้เอง
แค่นี้เองเหรอ
ใช่ใช่
อ้า
โอ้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  จะโอ้ย
นี่คุณฉันดึงเข้าหาตัวเองอย่างที่คุณบอกอะ
ผมก็ไม่ได้พูดผิดนี่นะ
เหรอแปลว่าฉันผิดอย่างนั้นสิ
เออแน่นอนก็เชือกอยู่ในมือคุณ
ฉันดึงเข้าหาตัวอย่างที่คุณบอกนะ
ก็ผมไม่ได้บอกให้ดึงแรงอย่างนั้นต้องค่อยๆจังหวะสัมพันธ์กับร่างกายของคนสิ
คุณขี่ม้าไม่เป็นแล้วยังมาโทษฉันอีกอะ
<laughs> พูดอะไรอย่างนั้นถ้าผมขี่ไม่เป็นเราจะมาถึงนี่ได้อย่างนั้นเหรอ
ก็ม้ามันวิ่งของมันเองต่างหากล่ะคะ
ไม่ใช่เพราะผมเหรอ
ไม่
ผมช่วยคุณนะ
คุณไม่ได้ช่วยฉันเลย ฉันช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ช่วยเหลือม้าอีกต่างหาก
คุณติดหนี้บุญคุณมาแทนที่จะผมเหรอ
แน่นอนไม่สังเกตเหรอว่าก่อนออกมาน่ะม้ามันวิ่งวนไปมา คุณไม่ได้ควบคุมมันมันอยากวิ่งของมันเองน่ะ
ถ้างั้นผมรู้วิธีหยุดมันได้ยังไงเล่า ผมถึงบอกคุณดึงเชือกไง
นั่นไม่เรียกว่าหยุดนั่นเรียกว่าเราตกต่างหากล่ะดีนะ ที่ไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะ
ม้าน่ะแค่คู่หู ผมต่างหากฮีโร่เป็นพระเอกที่ช่วยคุณนางเอกของผม อืม
ปูรับ เราหากันตั้งแต่เช้าแต่นี่นะมันใกล้จะค่ำแล้ว อาบีกับปราเกียนะอยู่ที่ไหน มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้
ถ้าไม่ใช่ที่นี่แล้วจะเป็นที่ไหนกันล่ะคะ ปราเกียบอกว่าที่นี่
เดี๋ยวนะครับ นั่นหมอกเหรอ
ตรงไหนนะเออนั่นอาจเป็นควันจากไฟป่าก็ได้นะ
ถ้าเป็นไฟป่าต้องลามเร็วกว่านี้สิ หรือว่าจะเป็นปล่องภูเขาไฟ
แต่ที่นี่นะ ไม่มีภูเขาไฟ อาจจะมีคนก่อไฟ
ก่อไฟคลายหนาวเหรอหรือว่าก่อไฟไล่สัตว์หรือว่าเออก่อไฟทำอาหารกันแน่ล่ะ
ไม่ว่าจะเพื่ออะไร เราบอกได้แค่ว่ามีคนจุดไฟ และถ้าใช่ อาจจะเป็นอาบีกับปราเกียก็ได้นะครับ ทั้งสองคนอาจจะทำสัญญาณเพื่อขอความช่วยเหลือก็ได้นะครับ
เสียงของหัวใจแม่มันบอกว่าอาบีกับปราเกียอยู่ที่นั่นแน่ๆ
ถ้างั้นเรารีบไปกันเถอะ
อ่ะจ้ะจ้ะรีบไปกันเถอะไป
เออไปกันเถอะไป มาค่ะมา
รีบไปกัน
โอเค
อืมโอ้
นี่ระวังหน่อยสิ
ผมว่าเราควรจะเลี้ยวซ้ายอยู่ตรงนั้น
ไม่ไม่ฉันว่าเราควรเลี้ยวขวานะ
ทำไม คุณเป็นผู้นำเหรอฮะผมถึงต้องทำตามผมว่าเราควรเลี้ยวซ้ายเพราะที่ตกทางทิศตะวันตกไงเล่าทางนั้นดีที่สุด
จริงเหรอตะกะอะไรอ่ะถ้าอย่างนั้นก็ต้องเลี้ยวขวาได้สิเพราะมันไปทิศตะวันออกยังไงล่ะ
ตะวันออกหรือตะวันตกทางดีสุดก็คือผมนำ
ในเมื่อเราอยู่ทิศตะวันออกเราจะไปทิศตะวันตกทำไมกันล่ะคุณ เออ นี่ ดูอะไรล่ะ
ก็มองหาเข็มทิศน่ะ คุณรู้ได้ไงว่าทิศไหนอะ
รู้แล้วก็แล้วกัน
จริงเหรอถ้างั้นตามมาเงียบๆด้วยเราจะออกจากป่านี้กัน โดยไม่มีใครสั่งใครพอไปได้เนี่ยคุณอยากจะไปไหนก็ตามใจเลย
ทำไมทุกคนร้ายกับฉันอะพวกโจรลักพาตัวตวาดฉันแล้วตอนนี้ก็คุณอีกอะ
ผมไม่ได้ใส่ร้ายไม่ได้ตวาดคุณสักหน่อยแค่อยากให้เราถึงบ้านอย่างปลอดภัย
ฉันน่าจะหยิบวิทยุสื่อสารมาเราจะได้รู้ความเคลื่อนไหวของพวกมันน่ะพวกมันต้องตามมาแน่ๆเลยแล้วเราไม่รู้ว่าพวกมันถึงไหนกันแล้วด้วยนะตอนนี้นะมันอาจจะตามเรามาก็ได้
มีปัญหาอะไรเล่า คุณถึงผิดที่ผิดเวลาเสมออย่างตอนที่ไฟรายล้อมคุณกลับโรแมนติกใส่ผมแต่พออยู่กลางป่าเขาแค่เราสองคุณกลับชวนทะเลาะซะได้
โอเคงั้นมาโรแมนติกกันสิ
นี่ไม่ใช่หนังนะฮะ ชีวิตจริงใครก็โรแมนติกเวลาแบบนี้หรอก เหลือเชื่อจริงไป ไป
สังคมของนิคิวนี่มีแต่คนโง่หรือไงนะไม่ว่าจะลูกสมุนหรือแม้แต่คนรู้จัก ถึงภายนอกจะดูอันตรายทำเป็นอ้างประสบการณ์เอาเข้าจริงก็คงดีแต่ปากนั่นแหละ
นี่ฟังฉันให้ดีนะ ฉันเนี่ยมาจากเส้นนี้ส่วนสองคนเนี่ยก็ไปอีกทาง
อืมอืม
อาจจะเลี้ยวซ้ายหรือขวา
อืม
ถ้าเลี้ยวซ้ายเราจับได้แน่เพราะเป็นทางเข้าป่าลึกแต่ถ้าพวกมันเลี้ยวขวาเนี่ย ก็ อาจจะยากที่จะจับมันนะ เลิกส่งเสียงบ้านะ นี่ไปทางเข้าเมืองเราจะปล่อยพวกมันไปทางนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยดังนั้น ฉันขอสามคนมากับฉันแล้วก็จะเหลืออีกสาม ให้อีกสามคนไปอีกทางหนึ่งนึกออกไหม ทุกคนก็มีมือถือแล้ว ดังนั้นเจออะไรเนี่ยกระจายข่าวกันด้วยจะข่าวเล็กแค่ไหนก็ต้องบอกเข้าใจไหม มีคำถามอะไรหรือเปล่า
อืมเข้าใจแล้ว ไม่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 
ฮะว่าไง
โอ้ชัดเจนครับชัดเจน
อ๋อดีแล้ว เอาล่ะนี่คิว คุณเองด้วย
อืม
เจออะไรเนี่ยบอกข่าวเราด้วยนะ จะข่าวยิบย่อยแค่ไหนแล้วก็ช่วยจับตาเพื่อนสาวคุณให้ดี อย่าให้ไปไหนมาไหนเรื่อยเปื่อย ไม่งั้นเราอาจเจอปัญหาเพิ่มได้ โอเคนะ
อืม ได้
เข้าใจนะ เอาล่ะดิ อย่าให้ใครรู้ว่าเราทำงานร่วมกัน ทุกคนต่างมีโอกาสพิสูจน์ความสามารถตัวเองแล้วใครก็ตามทำได้ดีฉันจะให้เป็นลูกน้องคนโปรดดังนั้นถนัดอาวุธอะไรจะมีดจะดาบแล้วก็แสดงฝีมือออกมาเลยขจัดความกลัวออกไปลูกน้องฉันต้องรายได้ดีกว่าโจรกระจอก รายได้ดีกว่าคอยเป็นคนรับใช้
ไม่ไม่ไม่
ให้กับนิคิวคนนี้อีก โอเคไหมฮะ งั้นก็เออ ไปได้
ดูเชนมันเอาการเอางานมีสมองและความน่าไว้วางใจฉันรู้ประวัติเขาดีเขาอยากเป็นทหารแต่ด้วยเหตุผลส่วนตัวบางอย่างทำให้เขาต้องล้มเลิกหันมาเป็นมือสังหารเป็นนักฆ่ามืออาชีพแทน